กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ 11 วันที่ 11 พฤษภาคม 2568 คมสัน สุขแก้ว 324 บัดนี้ วันที่ 11 พฤษภาคม 2568 เป็นวันที่ 11 ข้าพเจ้านายคมสัน สุขแก้ว ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร พระมนต์ต่างๆ ขอเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ 1 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ 2 บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่ 3 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 4 บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ 7 บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasūsīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditare samasambhavena, loke kadāci ca cirena ca pātubhūtaṃ, gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ, viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ, lokamhi kehici กะถัญจุปะลัพพนียังเกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณากายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิสุทธปัสสาทกถานัง ปุญญัตตะ ปุญญัต ถิกานมสมุตละไอตมะปุญญะ ไอปุญ ปุณณภูมังทุกขาปมุจจะนะมุขะสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสจิกริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมะ ละโสทะนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐ กุสาเลหุปะ เสวนียังปานิหิจาปิสรนังคมะนียเมวะตัสสมาหิตังติรัตนังสรนังคตมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมนาปุเชมะจาปิส สตังสุปสันนจิตาตถานุปะไอนุปา ริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัถะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสวัตถิโหตุโยจเจทะธัมมวินยมหิปานา ไปปะมานะภูโตโลกุตตรา พิสมาโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะนิสย สยจายายะอายัมมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาธการโร บทที่8นมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมะลาปะกัตโถสามังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมาลัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโสกัสสะนานาถันจะวินายขันจะวินายกันจะตันเตยสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมชโย เอทโยทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรม ทรัสสะธารีสาตาวุโหสติกะโรสุจินโนธัมมังวรันตังสิรสานามามิโม หัปปะทาลังอุปสันตะทาหังตันเตยสะเตชะสิทธิโหตุสัมเอสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยัง สันตินิโชโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมเสรทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทที่9บทสวดนโมการอัฏฐกคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโม อุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธเส <coughs> รัตถิโน นะโมโอมาตายารัตถัสสะรัตนตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมกการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตชินะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่ 10 บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุเวติกปิโรตุสมิงมหาวนีมหาตาภิกขุสังเกนะทัทิมจามัตเตหิภิกขุสเตหิสเพวะอรหันติหิทัสหิจุโลกทัตตุหิเทวตายิโพยนะสนิปติตาโหติภวตังสัสสนายภิกขุสังฆจะอาทโขจตุนังสุทธาวาสกายไกลังเทวนังอิตถโหติยังโขภควาสเกสุเวหรติกปิโรตุสมิงมหาวนีมหาตาภิกขุสังเกนะทัทิมจามัตเตหิภิกขุสเตหิสเพวะอรหันติหิทัสหิจุโลกทัตตุหิเทวตายิโพยนะ สนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจะ ยานุนะมยปีนะปะควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกาถาปสยยามติอาโหตาเทวตาสยทปีนะมะพะโลวะปุริโสสัมมิตังวะปังปสารยปสาริตังวาปังสัมมิเชียเอวะเมวะสุทธาวาสิสุริวสุอันตริตาภควโตปุระโตปตุรังสุอาโหตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวะเอกัมตังอรหังตุเอกัมตังเตตาโกเอกาเทวโตเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอภาสิมหาสมโยปนะสมิเทวกยา สมาคตาคตมหาอิมังธัมมสมยังทักิตาเยวะอปราชิตาสังติ อทโกอปราเทวตาภคโตสนิเกมังกถังอภเตตตระภิกขุสมาทังสุจิตังตาโนอุชุกะ มะกังสุสารถีวเนตานิคาเหตวาอินทินิลักขันติปณิตาดิ อทโกอปราเทวตาภคโตสนิเกอิมังกถังอภสิเฉตวา ขีลังขีรปริคังอินทขีลังโอ หัจจะมะเมชาเตจรันติสุธามิลาจกุมันตาสุทันตาสุตุนาคติอทโกอปราเทวตาภคโตสนิเกมังกถังอภสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตขมิสติปายภูมิปหายมนุสังเทียงเทวกยังผู้ริโปรเสติอทโกภควาภิกขุมเจสีเยโพยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุตังอัจจะเจปิเตภิกขเวเอสงติตมัทนังหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภวันตนังเอตระมาเยวะเทวตาสนิปติตาเหสงสยทัปปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนังหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภวันตนังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยทัปปิมหังเอตระหิเยอจิกสมิภิกขเวเทวกานังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิโกรธาปสิสมิอิปสิสมิติเอวมัตติโกเตภิกขุภวโตปัจจโสสุภวะตถาวจะ ทีโลกามนุษย์ กัสสมิยถาภูมาตถาติตาเยสิตาคิริปลังตสาสมัยตาปุถุเสียวัสสลินาโลมังสาพิสัมมโนโอทัตตมนัสสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัญจเตยตวาวันนี้กปีเราทเวตโตมลิสัทธาสาวเกสนังเตเทวกยาภิกันตาเตวิราถาภิกูเตจะอัตปะมุสุตวะพุทธศาสนังเตระสัมตุหูยนังอมนุสานาทัสนังอภิเกสตมัทกุงสหัสถังสหอัฏฐสัตลิงตังเอเกสหัสนังอมนุสานะมัทสงอภิเกนันตมัทคุงทิสาสภาปตาอหุงตัญจสัพพังอภิญญยะววัคิตวานะจุคุมาตโตมนิสัทธาสาวเกสนเตเทวกยาภิกันตาเตวิชราถภิกู เยวหังกิตติสามิคริหินุปุปโสสัตตสหาวยขาภุมากปิลวัฏวายทิมโตชุติมโตนวตยิสสิโนมัทมนาภิกุมพินังสัมติงวนังเสสาหสาเหมวตายขานะโนอิทิมโตชุติมโตนวตยิสสิโน มัทมนาภิกุมพินังสัมติงวนังสาตาคิลาติสาสายขานะตวันนิโนทิมโตชุติมโตวนวตยิสสิโนมัทมนาภิกุมพินังสัมติงวนัง เวสามิตาปัญญสตายขานะตวันโนทิมโตชิติมโตนวตยิสสิโนมัทมนาภิกุมพินังสัมติงวนังกุมปโดราชากโกเวปุรสานิเวสนังปิญโยนังสตตสังยครังปิยุรุปัสติกุมปโดราชากโกสปะคสามิติงวนังปริมันจติสังราชาทัตตรัตถปะสาสติคันธมนังติมหาราชายสติโสพุทธปิตสะภุนะมามาพลาอิทิมโตชิติมโตนวตยิสติโนมัทมนาภิกุมพินังสัมติงวนังทักขินันจัติสังราชาวิรุณโหตปะสาสติกุมนันนังทิปติมหาราชายสติโสพุทธปิตสะภุนะมามาพลา อิทิมโตชิติมโตนมตยิสสิโนมัทนามามัทมนาภิกุมพินังสัมติงนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคนังทิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตตาภูนะมามาพลาอิทิมโตชิติมโตนมตยิสสิโนมัทมนาภิกุมพินังสัมติงนังอุตรัญจติสังราชาคุโรตปัสสติยคนังทิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตตาภูนะมามาพลาอิทิมโตชิติมโตนมตยิสสิโนมัทมนาภิกุมพินังสัมติงนังปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขินะวิรุณโกปัจฉิมนะวิรูปโขกุโรตังนิสังจตารโลเตมหาราชาสมันตาจรุริสาทัทลามานา อาถังสุนิกปิโรทเวเตสังแมวินุสสาควรจนิกาสถามายากุเตนตุเวเตนตุวิภุจิวิโตสหตันทานโนกมาสโถจักกินุคันทุนิคันดุจัปนาโทปัมโยจเทวสุโถโตจมาตลิจิตตเสโนจักขันนภูนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญญสิโกเจวติมพุรุสุยวสาเอเตจเยจรัชชันโนคันธภาสหราชพิมทัมนาภิกมุพิกุนังสัมติกนังอาถาคูนมสานาคาวิสาลาสหัตจกากรรมพัตลาคูอาปายาคาสายยาพิยามนาทตารัฐาจาอาคุนาคา ยะสัสสิโนเดวันเอราโนมานาเอมหานาโคโสปะคาสัมติกนังเยนะคาราเจสาสารติทิปาทิชาปกิวิสุทจักโขเวหายะสาเต วานมัชฌปตราจิตราสุปนาอิติเตสานามังพยัญชนะคราชานามาสิปนโตเขมมะ เขมมกาสิพุทโธสนาหิวจหิปหยันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธังทิจาวชิรหัตินาสมสังสมุทังสราชิตาปตโลวาสวัสเตทิมโต ยสัสสิโนกลคัญชามหาปิสมาโสลาทานเวขสาวิปัจจิติสุจิติจัปหารโทนมุจิสะนมุจิสหสตัญจปริปุตนังสเพเวโรจนามกาสันในตวาปริงเสนังระหงพุทธมุปะกมุสมิรานิปตติพึงนังสัมติวนัง อโปจเทวะประวิจเตโชวโยตถาคมุวรณาวรณาเทวาโสโมเจยสัสหะสหเมตตากุณกาอาคู เอเมตตากุณกายกาคูเทวายะสัสโนทัสเสเตตถากยาสเปนันตวโนอิทิมโตชิติมโตนอตยสัสสิโนมาธรรมนาภิกุมพึงนังสัมติวนังวินทุจเทวาสาลีจัสอามาจตุเวมาจนุสุจันุโสปนิสาเทวาจันมุคูปุรกิตาสุนิยโสปนิสาเทวาสุริยมุคูปุรกิตานักตานิปุรกิตวามอาคูมันดาวลาหกาวัสนัง วัสุนังวั ตโวเสฏโฐ สักโกปะคะปุเรนทะโท ทัสเสเต ทัสถากายาสัพเพนานัตตวโน อิทิมโตชุติมโตนวัตยิสสิโน วัฒมนาภิกขุภิกนังสัมติกนังอาทคูสัพพุเทวาชนะมัคคิสกาเลวะเลตกาจะ อริตกาจะโรชาจะอุมาปุพพะนิพพาสโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจราคูอาคูวัสตวเนสิโนทัสเสติราคายาสพเพนะตโนทิมตุชิติมโตนวตยิสสิโน วัฒมนาภิกขุมุงภิกนังสัมติวนัง ธรรมนามหาธรรมนามมนุสสามนุสติมาคิทาปทุเสกาอาคูคูมนุปทุเสกาอัฏฐโควรโยเทวาเยจารุตวาสิโนปรคามหาปาดาคาอาคุเทวายสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสพเพนะนะตวันโนชิมโตชิติมโตนวตยิสสิโนวัฒมนาภิกขุมพึงนังสัมติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะอุทาตะไกหาปโมกขาวอาคูเทววิจักนาสตามตาหลักชามิสกาจยสสิโนทยังอาคาปชโนโยริสาภวิสติทัสเสเตทัสถากายาสพเพนะตวันโน อิทิมโตชิติมันโตนวตยิสสิโนมัทธมนามภิกขุมพึงนังสัมติวนังเขเมตุตายามกัตตกาจยสสิโนสัมปิตกาลมัสเสถาจุตินามาจะอาสวานิมมนติโนอากูอัฏฐาคุปรนิมิตาทัสเสติราธากยาสเพนะนะตวิโนอิทิมโตชิติมโตนวตยิสติโนมัทธมนาภิกขุมพึงนังสัมติวนัง สัตเถเตเทวนิกายาสเพนะนะตวิโนนมันวยนะคันจุงยีจันเยสติสาสหะปุริชาติมัคเขลังโอกตินมนาสวัง ทะเขโมคตาลังนาคังจนังวหิตาเตรังสุพรหมาปรัมโตจะปุตาทิมโตสหสนังกุโลติโสจะสุภคาสัมติวนังสาสปามโนกรังมหาปามัมพิริติอุปปันโนชุติมันโตพิสมกายโยยสัสสิโสทัสเสถาอิสระอาคูปัจเจกวัสวัติโนติเสจามิจตวาอาคาริโตปริวาริโตเตยสปีเตจะสพเพพิงเตสินเทเตเวสพามเกมรสนาภิเกมิปัสสกนัสสามริยังเอตกานาถะปนัฏฐาราคินะพนมตุโวสมันตาปริวาริธามาโวมิชิตากินิ วะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตถามาเสโนกันหาเสนังเปสยิปานินาตละมาจะสลังกตวนะพิระวังยถาภูสโกมุโคทนันยันโตสวิจุโกตถาโสปจุทวติสังกุโตอสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญาวะวะกิตวานาจกุมาตโตมดีสถาแต่วเกสนันเตมาราสินาภิกันตาเตวิชนันทาภิโก เตจะอัตปะมุสตวาพุทธศาสนังปิตละหิมังไอปกรรมมุงเนสังลมปินชยงสัพเพวิหิตาสังฆมาพยาติตายสัสสิโนพรันติสหปุเตหิสาวกเตหิเนสตติ บทที่11บทสวด <coughs> มังคละสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะ ปูชนียานังอิตัมมัคโลตมังปฏิรูปเทสวโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัม มาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะ วินโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจะเอตัมมังคมุตตมังอาตาปิ ตุอุปัฏฐานังปุต ตทารัสสะสังฆโห อนากุลา จะ กัมมันตา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ทานัญจะ ธัมมะจะริยาจะ ญาตกานัญจะ สังคโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคะละมุตตะมัง อารตีวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคะละมุตตะมัง คารโวจะนิวัตโตจะสันตุฏฐีจะกนัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง ขันติจะโสวะจัสตาสมาเอสมนานาจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคะละมุตตะมังตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนัง นิพพานะสัจจิกริยาจะเอตัมมังคะละมุตตะมัง พุทธัสสะโลกธัมเมมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคะละมุตตะมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมปราชิตาสัพพันธะสุถิงขยันติตันเต ตันเตสังมังคลมุตตมันติ มังคลมุตตมันติ บทที่ 12 บทสวดรัตนปริต ยังกินจีวิตังอิทะวาหุดังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอตินะเจนะ สุวัติโหตุ ขยังวีราคังอมตังปณิตังยัตถชคาสักยมุนีสัมมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสามัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริ วัณณยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปะสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาอิเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเกตนังปริตังเอเตนะสเจนะสวัสดิโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทัลละเหนะนิกามิโน โคตมสาสนมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครนังปริตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรณังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีราจะยถายัมปทีโปอีทัมปิสังเคตนังมณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ บทที่ 13 บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวหิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตทันตัสสะโสปัสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวะเอเนวะเทโวนะคันโพนะมาโรสหหะพรัมมุนาชิตังอัปปะชิตังไกราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่ 14 บทสวด เกสปุตตสูตรภาสิตะมิทังเตนะภควตา ชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปรายะมาอิติกิรายะมาปิตกะสัมปทาเนนะมา ตกะเหตุมา นะยะขะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาภัพพรูปตายะมาสัมมโยโนครุยถาตุเมเหอตนาวชานเนยาทะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมา วินยูคารหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาธินา อิหิตายะทุกขายะสังวัตติ อัฏฐตุเมเหปะชะ เหยยาถะยถาตุมเหอัตตนาวชาเนยยาถะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยาถาติ บทที่15บทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติชีวิตมัปปมายุงชะรูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังมะ พยังมรเนเปขมาโนปุญญานิ กะยิราถะสุขาวหานิอุปเนยติชีวิตมัปปมายังสรูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมโนโลกามิสังปชะเอปเช ปชะเหสันติเปโกโยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปกะโรติปุญญังธัมโมอเวรคติธัมมจาริงธัมเมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินตติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินตติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินตติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา บทที่16บทสวดอปันนกชาดก อปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวิตังคันเหยะอปันนกังพหงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจะอารามรุกขเจตยานิมนุสสาพยันตชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสนะมุตตมังเนตังสนะมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคกิทุกโขปัสสะมามะคามินางเอตังโขสนังเขมังเอตังสนุมตมังเอตังสนมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่ 17 บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียเดี๋ยวนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนนั้นแหละว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่ 18 บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarāmidhammomihi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomihi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomihi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่ 19 บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. บทที่ 20 บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā bhikkhavo ca sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite.
บทที่ 21 บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu tesaṃ, te sayaṃ ye cimaṃ nappajānanti devaṃ tesaṃ nivedayuṃ. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายที่อื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ